อีกหนึ่งแนวคิดของรัฐบาลชุดนี้ที่น่าสนใจอย่างมากนะคะ ก็คือความพยายามที่จะเพิ่มคุณภาพทางการศึกษาให้กับลูกหลานไทยนะคะ โดยการใช้คูปองการศึกษาค่ะ คูปองที่ว่านี้จะนำมาใช้อย่างไรนะคะ มีแนวคิดที่จะช่วยโรงเรียนต่างๆ อย่างไร หรือว่าช่วยพ่อแม่อย่างไรนะคะ คืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะคะว่าคูปองการศึกษาเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับพวกเราคงไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแนวคิดเรื่องคูปองการศึกษา คูปองที่พวกเราคุ้นเคยมากที่สุดคงจะเป็นคูปองเมื่อเราไป food court นะครับแล้วต้องการไปซื้ออาหาร เราก็ไปซื้อคูปอง แล้วเราก็ไปเลือกว่าจะเอาคูปองนั้นไปรับประทานอาหารร้านไหน วันนี้เรามาเจอแนวความคิดที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องคูปองการศึกษาซึ่งใช้ในหลายประเทศแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ในประเทศไทยครับ
แนวคิดนี้มาจากผู้นำประเทศณเวลานี้เลยใช่ไหมคะ
ครับเป็นนโยบายที่รัฐบาลประยุทธ์นะครับแถลงต่อรัฐสภาช่วงที่เข้ารับตำแหน่งนะครับโดยท่านพูดบอกไว้ว่าจะปรับเปลี่ยนการจัดสรรเงินอุดหนุนการศึกษานะครับเพื่อให้เยาวชนของเรามีโอกาสรับบริการการศึกษาโดยใช้คูปองการศึกษาเป็นแนวทางหนึ่งนะครับท่านแถลงไว้เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปแนวคิดคูปองการศึกษาเนี่ยมาจากใครคะ
ต้นตำรับเลยนะครับสำหรับแนวคิดคูปองการศึกษานั้นก็คือศาสตราจารย์มิลตันฟรีดแมนนะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับท่านเสนอแนวความคิดไว้อย่างนี้นะครับว่าคูปองการศึกษาก็คือการจัดสรรเงินนะครับแทนที่จะจัดสรรเงินจากรัฐบาลตรงไปยังโรงเรียนใช้วิธีจัดสรรเงินตรงไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองและให้พ่อแม่ผู้ปกครองเอาเงินนั้นไปเลือกโรงเรียนเองคูปองการศึกษาจึงเป็นวิธีการเพิ่มทางเลือกนะครับในการรับการศึกษาที่มีคุณภาพของประชาชนและจะช่วยกระตุ้นให้มีการแข่งขันนะครับสร้างความเสมอภาคระหว่างโรงเรียนประเภทต่างๆ
แล้วถ้าจะอธิบายให้พ่อแม่หรือว่าตัวนักเรียนเข้าใจง่ายๆเนี่ยจะอธิบายยังไงดีคะอาจารย์
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คงขอเปรียบเทียบเข้ากับคูปองซื้ออาหารนะครับในฟู้ดคอร์ทนะครับที่พวกเราคุ้นเคยกันมากกว่านะครับขอยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่ามีร้านอาหาร2ร้านนะครับอยู่ในฟู้ดคอร์ทร้านแรกเป็นร้านอาหารที่ไม่อร่อยเลยนะครับแต่ร้านนี้เถ้าแก่อุดหนุน
เถ้าแก่อุดหนุนก็คือน่าจะขายถูก
ขายได้ถูกนะครับคนก็จะมารับประทานร้านนี้เยอะรับประทานเพราะถูกแต่ไม่รู้สึกว่าอร่อยเลยกับอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารที่อร่อยคุณภาพดีแต่ว่าคนมาน้อยเพราะว่าเถ้าแก่ไม่อุดหนุนให้นะครับเวลาที่เราไปฟู้ดคอร์ทเราจะเจอร้านอาหารที่
ค่ะ
ทั้งสองร้านนะครับได้รับการอุดหนุนจากเจ้าของฟู้ดคอร์ทเหมือนกันคือเก็บค่าวางที่เท่ากันนะครับ ก็จะมีร้านอาหารที่อร่อยกับไม่อร่อยร้านที่อร่อยคนก็จะไปเยอะเพราะว่าเราซื้อคูปองไปเราก็เอาคูปองไปเลือกอาหารในร้านที่อร่อยถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือการศึกษาในประเทศไทยนะครับยังเป็นเหมือน ร้านอาหารประเภทที่ว่ามีเจ้าสัวหรือเถ้าแก่มาอุปถัมภ์บางร้านอาหาร คือมีโรงเรียนที่ทำการศึกษาจัดการศึกษาได้เก่งกับไม่เก่ง แต่ไม่ว่าเก่งหรือไม่เก่งยังไง รัฐบาลจัดสรรเงินลงไปในบางโรงเรียน มากกว่าบางโรงเรียนทำให้โรงเรียนนั้นสามารถดึงดูดนักเรียนมาได้ แม้ว่าการศึกษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เทียบไปแล้วระบบการศึกษาของไทยมีปัญหาก็คือ มีการบริหารจัดการแย่กว่าการจัดการฟู้ดคอร์ทครับ
ทีนี้คูปองที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ปกครองในการเลือกโรงเรียนให้กับบุตรหลานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่ใช่เงินตรงไปโรงเรียนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่เงินตรงไปพ่อแม่ผู้ปกครอง เมื่อเงินตรงไปพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเอาเงินนั้น เอาคูปองนั้นนะครับ ให้ลูกไปเรียนโรงเรียนที่ตัวเองคิดว่ามีคุณภาพดีที่สุด โรงเรียนไหนมีคนไปเรียนโรงเรียนนั้นก็จะได้เงินเยอะที่สุด ต่างจากระบบปัจจุบันที่เงินตรงไปโรงเรียน โรงเรียนนั้นดีหรือไม่ดี โรงเรียนก็จะได้เงินเท่านั้นตามที่รัฐบาลจัดให้ โดยไม่ขึ้นกับว่าพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกไปเรียนที่ไหนเลยครับ
แล้วสัดส่วนการให้เงินสนับสนุนของโรงเรียนโดยรัฐบาลขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราห่างไกลจากระบบคูปองการศึกษานะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้การศึกษาของไทยมีปัญหานะครับ ถ้าแบ่งเงินที่รัฐบาลจัดสรรเพื่อการศึกษานะครับ มาช่วยทำให้คนไทยได้เรียนหนังสือกันในราคาถูกนั้น แบ่งเงินเป็น100 บาทนะครับ100 บาทนี้เป็นเงินที่ตรงไปยังผู้เรียนโดยตรง ซึ่งเป็นแนวคิดของคูปองการศึกษาเพียง 18 บาทใน 100 บาทนะครับ อีก 82 บาทเป็นเงินที่ตรงไปยังโรงเรียน ซึ่งเป็นส่วนต่างๆนะครับ เช่นเงินค่าบริหารจัดการ เงินเดือนครูต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นระบบที่เป็นอยู่ห่างไกลจากระบบคูปองการศึกษา แต่เป็นระบบคล้ายๆกับฟู้ดคอร์ทนะครับที่มีเถ้าแก่มาอุดหนุนบางโรงเรียน เถ้าแก่ก็คือรัฐบาลมาอุดหนุนโรงเรียนรัฐบาลด้วยกันเอง ทั้งที่โรงเรียนรัฐบาลบางแห่งอาจจะจัดการศึกษาได้ไม่ค่อยดีครับ
ค่ะแสดงว่าต่อไปเนี่ยสัดส่วนจะต้องกลับกันก็คือเงินเนี่ยจะไปให้พ่อแม่เลือกโดยตรงเลยว่าจะสนับสนุนโรงเรียนไหน
ถูกต้องครับ และพ่อแม่ก็จะตัดสินใจมีทางเลือกเกิดขึ้น ทุกวันนี้ทางเลือกมันมีจำกัด เพราะว่าเงินมันตรงไปโรงเรียน เงินไม่ได้ตรงมายังกระเป๋าของเรานะครับ
ปัญหาปัจจุบันที่เกิดขึ้นระหว่างโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนเนี่ยคืออะไรคะในการรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะคะ
ก็เป็นปัญหาที่เกิดความไม่เสมอภาคนะครับ เหมือนกรณีฟู้ดคอร์ทที่ผมยกว่าเป็นกรณีที่ไม่ดีนะครับ นั่นก็คือนะครับ รัฐบาลนะครับ โรงเรียนรัฐบาลนั้นได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลต่อหัวเด็ก1คนนะครับ ในเวลา1ปีนั้นอยู่ที่ 42,000 บาท แต่โรงเรียนเอกชนนะครับได้รับเงินอุดหนุนเพียง 21,000 บาท รวมก้อนที่รัฐบาลอนุญาตให้จัดเก็บเป็นค่าเทอมแล้วด้วยซ้ำก็ยังต่ำกว่าของรัฐบาลเป็นครึ่งหนึ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าอดีตมากมาย ในอดีตนั้นเมื่อปี 2553 โรงเรียนรัฐบาลได้ประมาณ 20,000 บาท โรงเรียนเอกชนได้ 10,000 บาท ต่างกันอยู่เพียง 9,000 บาท ทุกวันนี้ส่วนต่างสูงขึ้นไปถึง 21,000 บาทเรียบร้อยแล้ว ต่อให้โรงเรียนเอกชนจัดการศึกษาได้ดี ก็จะได้สตังค์น้อย ในขณะที่โรงเรียนของรัฐนะครับ จัดการศึกษามีคุณภาพก็ได้ ไม่มีคุณภาพก็ได้ ก็ยังได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐอยู่ปริมาณมากครับ
อย่างนี้อนาคตหมายความว่าโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนก็จะต้องแข่งกันมากขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดนักเรียนสิคะ
ถ้ามีคูปองการศึกษานะครับโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องแข่งขันกันแล้วเป็นการแข่งขันบนพื้นฐานที่เท่าเทียมกันเป็นการแข่งขันที่ประชาชนมีทางเลือกนะครับแล้วโรงเรียนทุกโรงเรียนก็ต้องแข่งขันกันณจุดเริ่มต้นแบบเดียวกันครับ
แล้วควรจะนำมาใช้จริงๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดยังไงคะอาจารย์
คูปองการศึกษาเป็นระบบที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาที่คนไทยอยากเห็นได้นะครับเพราะคูปองการศึกษาช่วยเพิ่มทางเลือกนะครับให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองและก็เด็กนะครับเข้าเรียนในโรงเรียนที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดนะครับและทำให้เกิดความเสมอภาคในการแข่งขันของโรงเรียนประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนประเภทใดๆก็ตามนะครับแข่งขันกันอย่างเสมอภาคเพราะฉะนั้นจะเกิดคุณภาพในการจัดการศึกษาที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าปัจจุบัน ระบบการเงินของไทยนะครับยังห่างไกลจากระบบคูปองการศึกษาอยู่มากนะครับการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ไปสู่ระบบคูปองการศึกษานั้นต้องทำแต่ว่าใช้เวลาอีกนานพอสมควรครับแต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่รัฐบาลนี้จะคิดเอาระบบคูปองการศึกษามาใช้ครับ
ถ้าพยายามที่จะมองหาช่องโหว่นะคะอาจารย์ถ้านำมาใช้จริงๆช่องโหว่ที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้คูปองแล้วอาจจะไม่นำไปสู่ผลประโยชน์สูงสุดนี่คืออะไรคะ
จริงๆแล้วประเด็นสำคัญที่จะเอามาใช้ยากนะครับก็เป็นเพราะว่า 82% ของเงินที่จัดสรรอยู่ทุกวันนี้ไปตกกับโรงเรียนโดยตรงและการจะเปลี่ยนจากเงินที่ไปอยู่กับโรงเรียนมาเป็นเงินที่ตกอยู่กับประชาชนโดยตรงนั้นมันเป็นกระบวนการที่ไม่ง่ายนะครับเหมือนเอาอ้อยออกมาจากปากช้างครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือปัญหาที่วันหลังคงจะต้องมาคุยกันและเสนอว่าวิธีการแก้ไขเพื่อนำไปสู่ระบบคูปองการศึกษานั้นจะทำได้อย่างไรครับ
ค่ะอย่างน้อยก็เป็นแนวคิดตั้งต้นนะคะเรื่องของคูปองการศึกษาที่น่าจะช่วยสนับสนุนให้เกิดทางเลือกและเกิดการแข่งขันนะคะเพื่อพัฒนาให้คุณภาพการศึกษาให้กับเด็กไทยดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ